せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
กดกระดิ่งโชว์หน่อยครับเฮียแซม
อืมไม่ทำอะไรอีกแล้วฮะ
เร็วๆ
ได้หนมไหมฮะ
กดกระดิ่งโชว์หน่อยกิ้งกิ้งกิ้งเร็วๆ
วันนี้มี่ขี้เกียจฮะ
เอาไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เอาขี้เกียจอีก เอ้า เร็วๆอย่าเพิ่งขี้เกียจ
ขอพักวันหนึ่งสิฮะ
เอ้า ขี้เกียจเหรอเนี่ย ลุกก่อนเร็วๆลุกก่อน โชว์โชว์เพื่อนๆในเฟซดูหน่อยเร็วๆ
ไม่เอา
มี่
ยายฮะ เรียกมี่ทำไมฮะ
เฮียมี่ หนูเป็นอะไรหนูง่วงเหรอ <laughs> ง่วงเหรอ โอ้เอากิ้งละอะ เอากินหนมอะ
ไม่เอาแล้วมี่ไม่ไหวแล้วฮะ
เอา อะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เป็นอะไร งอนเหรอ
เปล่าฮะ มี่ขี้เกียจฮะ
อะ ให้แล้วเนี่ย
ให้จริงเหรอ
ให้แล้ว
ยำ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 อร่อยฮะ
อันนี้ก็
พี่แกนก่อนกินด้วยจี
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。そうそんなんじゃやだねえ、そんなんじゃまだ、心は進化するよ、もっともっと。